น่าแปลกใจไม่น้อยที่เวลานั้นพม่าคือคู่สงครามกับกรุงศรีอยุธยาหากแต่เขียนพงศาวดารของตนเองสรรเสริญถึงความมุ่งมั่นของพระเจ้าเอกทัศน์ในการป้องกันพระนครอย่างเต็มกำลังความสามารถ เอกสารฝ่ายคู่สงครามอย่างมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่ากลับบันทึกเรื่องราวของพระเจ้าเอกทัศน์แตกต่างออกไปจากที่เราเคยเรียน โดยกล่าวถึงบทบาทของพระองค์ในช่วงเวลาใกล้เสียกรุงศรีอยุธยาว่า ฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาพระเจ้าเอกทัศน์พระองค์ได้จัดให้ออกมารบครั้งใดก็มิได้ชนะมีแต่พ่ายแพ้แตกหนีล้มตายไปทุกที ถึงกระนั้นก็ดีพระองค์ไม่ได้ทรงย่อท้อหย่อนพระหัตถ์เลย พระองค์ทรงรับสั่งให้ช่างก่อสร้างทำเรือรบและเรือกำปั่นเป็นอันมาก ครั้นช่างทำเรือเหล่านั้นเสร็จแล้วพระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารทั้งปวงเอาปืนใหญ่น้อยบรรทุกเรือนั้นทุกๆลำ แล้วทรงรับสั่งให้พลทหารถอยเอาเรือเหล่านั้นไปรักษาทางน้ำไว้โดยแน่นหนา เมื่อพระองค์จัดทางน้ำเสร็จแล้วพระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารก่อสร้างทำป้อมอิฐสำหรับสู้รบให้ล้อมพระนครห้าสิบป้อม แต่ป้อมที่ทำนั้นห่างจากคูเมืองไปห้าร้อยเส้นรับสั่งให้ทำทั้งกลางวันและกลางคืน ครั้นทำเสร็จแล้วรับสั่งให้เอาเสบียงอาหารทั้งปวงเข้าไว้ในป้อมนั้นแล้วรับสั่งให้พลทหารเอาปืนใหญ่น้อยสาตราอาวุธทั้งปวงขึ้นรักษาอยู่ที่ป้อมนั้นโดยกวดขัน โยดยาเนียงเมากุลเอกสารของพม่าได้กล่าวถึงการโจมตีขั้นสุดท้ายซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องประสบความปราชัยเอาไว้อย่างละเอียดว่าในเอกสารชื่อโยดยาเนียงเมากุลบันทึกของเลชวีนรธาแม่ทัพคนสำคัญฝ่ายพม่าเวลานั้นให้ข้อมูลว่าพม่าตั้งค่ายรบล้อมกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดค่ายโดยตั้งประจันกับค่ายรบฝ่ายไทยจำนวนห้าสิบค่าย สถานการณ์ครั้งนั้นสร้างความสะพรึงกลัวให้แก่ชาวอยุธยายิ่งนัก ภาพจำของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์กษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยาที่เราเคยรับรู้จากพระราชพงศาวดารแบบเรียนประวัติศาสตร์ไทยรวมทั้งคำเล่าขานต่างๆล้วนเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ไม่ใส่ใจกิจการบ้านเมืองลุ่มหลงแต่สนมนางในกดขี่ข่มเหงข้าราชการและประชาชน แต่ในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญศึกครั้งสำคัญนี้เอกสารฝ่ายคู่สงครามอย่างมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่ากลับบันทึกเรื่องราวของพระเจ้าเอกทัศน์แตกต่างออกไปจากที่เราเคยเรียน โดยกล่าวถึงบทบาทของพระองค์ในช่วงเวลาใกล้เสียกรุงศรีอยุธยาว่า ฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาพระเจ้าเอกทัศน์พระองค์ได้จัดให้ออกมารบครั้งใดก็มิได้ชนะมีแต่พ่ายแพ้แตกหนีล้มตายไปทุกที ถึงกระนั้นก็ดีพระองค์ไม่ได้ทรงย่อท้อย่อนพระหัตถ์เลย พระองค์ทรงรับสั่งให้ช่างก่อสร้างทำเรือรบและเรือกำปั่นเป็นอันมาก ครั้นช่างทำเรือเหล่านั้นเสร็จแล้วพระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารทั้งปวงเอาปืนใหญ่น้อยบรรทุกเรือนั้นทุกๆลำ แล้วทรงรับสั่งให้พลทหารถอยเอาเรือเหล่านั้นไปรักษาทางน้ำไว้โดยแน่นหนา เมื่อพระองค์จัดทางน้ำเสร็จแล้วพระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารก่อสร้างทำป้อมอิฐสำหรับสู้รบให้ล้อมพระนครห้าสิบป้อม แต่ป้อมที่ทำนั้นห่างจากคูเมืองไปห้าร้อยเส้นรับสั่งให้ทำทั้งกลางวันและกลางคืน ครั้นทำเสร็จแล้วรับสั่งให้เอาเสบียงอาหารทั้งปวงเข้าไว้ในป้อมนั้นแล้วรับสั่งให้พลทหารเอาปืนใหญ่น้อยสาตราอาวุธทั้งปวงขึ้นรักษาอยู่ที่ป้อมนั้นโดยกวดขัน ในขณะที่กำลังล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้นอีกด้านพม่ากำลังต้องเผชิญศึกกับจีน พระเจ้ามังระจึงทรงมีท้องตราเร่งมาว่าให้แม่ทัพนายกองทั้งปวงตีกรุงศรีอยุธยาให้แตกโดยเร็ว บรรดาแม่ทัพนายกองจึงได้ประชุมปรึกษาหารือกันโดยมังมหานรธาแม่ทัพใหญ่ได้พูดขึ้นว่า ด้วยเราได้เอาบุญบารมีพระเดชพระคุณเจ้าของเราทูลเกล้ายกพยุหโยธาทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานั้นเราได้เข้าตีหัวเมืองใหญ่น้อยตามรายทางได้แก่เราทั้งสิ้นแล้ว บัดนี้เราได้ยกเข้ามาถึงชานเมืองกรุงศรีอยุธยาแล้วเข้าล้อมไว้ฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาพระเจ้าเอกทัศน์ก็ได้ทรงจัดให้พลช้างพลม้าและพลทหารทั้งปวงยกออกมาตีกองทัพเราหลายครั้งหลายหนก็มีแต่พ่ายแพ้แตกหนีล้มตายไปทุกครั้งทุกทีเราจับเป็นไว้ได้ก็มากถึงกระนั้นก็ดีพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็มิได้ย่อท้อย่อนพระหัตถ์เลย ถึงกระนั้นก็ดีพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็มิได้ย่อท้อย่อนพระหัตถ์เลยบัดนี้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็ทรงสร้างป้อมห้าสิบป้อมตั้งสู้รบอยู่นอกกำแพงเมืองโดยแน่นหนานั้นพวกท่านทั้งหลายจะทำอย่างไร พวกท่านทั้งหลายจะทำอย่างไรน่าแปลกใจไม่น้อยที่เวลานั้นพม่าคือคู่สงครามกับกรุงศรีอยุธยาหากแต่เขียนพงศาวดารของตนเองสรรเสริญถึงความมุ่งมั่นของพระเจ้าเอกทัศน์ในการป้องกันพระนครอย่างเต็มกำลังความสามารถ ยุทธศาสตร์ปิดล้อมไม่ยอมถอยแม้ต้องเผชิญฤดูน้ำหลาก ในที่สุดวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กองทัพพม่าก็สามารถตีเข้ากรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จหลังตั้งล้อมกรุงอยู่นานถึงหนึ่งปีกับสองเดือน
อยู่ได้ปีกว่าถ้าพม่าก็อยู่ได้ปีกว่ากรุงศรีอยุธยาก็ตั้งได้ปีกว่าเหมือนกันนะที่ตีแต่ก็เอ่อน่าเสียดายนะถ้าเราลองวิเคราะห์ทหารที่แข็งแกร่งนะทหารหนุ่มๆนะ หนีออกจากพระราชวังในพระราชวังนะมีเลี้ยแต่คนแก่ๆเท่านั้นนะก็นี่ตรงนั้นนะต่อต้านไม่อยู่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันนี้นโยบายของพม่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าพม่าล้อมรอบอยู่เนาะยี่สิบเจ็ดเขต หมายความว่าไม่มีทางออกทำไมไอ้ทหารหนุ่มๆนี่ห้าร้อยกว่าคนนั้นเนี่ยออกไปได้ยังไงอะ น่าคิดนะ
โยดยาเนียงเมากุลเอกสารของพม่าได้กล่าวถึงการโจมตีขั้นสุดท้ายซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องประสบความปราชัยเอาไว้อย่างละเอียดว่าการขุดอุโมงค์ใต้ดินกระทำเป็นห้าสายเพื่อมุ่งไปสู่รากกำแพงเมือง การขุดนั้นกระทำในตอนกลางคืนเพื่อขนดินจำนวนมหาศาลออกจากอุโมงค์เพื่อไปทิ้งยังแม่น้ำโดยปราศจากการรู้เห็นของฝ่ายไทยแต่อย่างใด ขณะเดียวกันก็มีการลำเลียงเชื้อเพลิงคือหญ้าแห้งใบไม้และกิ่งไม้เข้าไปแทนที่ วันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสิบ เวลา สิบห้านาฬิกา ณ ปลายอุโมงค์น้ำมันถูกราดไปบนเชื้อเพลิงที่กองสุมอย่างมหาศาล ควันกระจายแผ่ไปทั้งห้าจุดเปลวไฟลุกโชติช่วงขึ้นทันทีความร้อนแผ่ไปทั่ว และเมื่อเวลาผ่านไปชั่วครู่กำแพงเมืองโค่นล้มพร้อมกับเสียงดังสนั่นไปทั่วทุกทิศราวกับเมื่อโลกสิ้นกาลแสงไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าประดุจชัยชนะของพระเจ้าช้างเผือกอันจะจดจำไปตราบสิ้นจักรวาล เอกสารของพม่ายังกล่าวถึงเหตุการณ์ภายในพระนครกรุงศรีอยุธยาหลังถูกกองทัพพม่าบุกเข้าสู่เมืองได้สำเร็จด้วยการบรรยายสภาพที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดว่า สภาพของกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้นเหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาที่โลกพินาศด้วยเพลิงกันเพราะพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันทั้งเจ็ดดวง พระราชวังศาสนสถานสิ่งก่อสร้างบ้านเมืองทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในกำแพงเมืองรุ่งโรจน์อยู่ด้วยกองเพลิงประไลกันที่โชติช่วงอย่างไม่มีวันหมดสิ้น คลูคลองรอบเมืองแน่นขนาดไปด้วยซากศพที่ถูกโยนทิ้ง น้ำในคูคลองเริ่มเปลี่ยนสีอย่างช้าๆ เริ่มจากสีชมพูจนกลายเป็นสีแดงจัด พร้อมทั้งส่งกลิ่นคาวจัดคละคลุ้งไปทั่ว
ทหารที่แข็งแกร่งนะทหารหนุ่มๆนะ หนีออกจากพระราชวังในพระราชวังนะมีเลี้ยแต่คนแก่ๆเท่านั้นนะก็นี่ตรงนั้นนะต่อต้านไม่อยู่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้นโยบายของพม่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าพม่าล้อมรอบอยู่เนาะยี่สิบเจ็ดเถม หมายความว่าไม่มีทางออกอ่ะทำไมไอ้ทหารหนุ่มๆนี่ห้าร้อยกว่าคนนั้นเนี่ยออกไปได้ยังไงอ่ะ น่าคิดนะ